สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ นักโหราพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในการบำบัดดวง โดยศาสตร์ธูปพยากรณ์ เป็นศาสตร์ที่ใช้ธูปสิบสี เพื่อไขแสดงเปิดเผยคำตอบในดวงชะตาของคุณ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส เป็นศาสตร์ที่เปิดเผยความลับในดวงชะตา ผ่านภาพเขียนของนอสตราดามุส ปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เอกของโลก และศาสตร์แห่งตัวเลข ศาสตร์ที่ผนวกพลังตัวเลขเข้ากับดวงชะตาของคุณ โดยใช้เลขสามตัวท้ายบัตรประชาชน ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี อาจารย์เจนเชื่อมั่นว่าทุกท่านจะได้รับคำตอบ การชี้ทาง กำลังใจ และบทสรุปของดวงชะตาอย่างชัดเจน เพราะชีวิตมันไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะรับมือ สนใจติดต่ออาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด แปด ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โฮโรฮิลเจน สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากคนในครอบครัว เป็นเลขที่คุณเห็นบ่อย เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว และที่สำคัญเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับนะคะ ยวดยานพาหนะของรักของห่วงของคุณเลยทีเดียว และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือสีเหลืองและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือเลขสอง เลขแปด และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นโชคจากความฝัน เลขเบอร์มือถือที่โทรหาคุณบ่อยๆ หรือคุณโทรหาเขาบ่อยๆก็ได้ค่ะ และให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามกับคุณ คุณจะมีโชคที่ชัดเจนค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีดำและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือวันอังคารและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือเลขหนึ่ง เลขสาม และเลขห้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงตรงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญใส่บาตร และการรับประทานอาหารมังสวิรัติบ้างค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่เกิดวันอังคารมีโชคลาภจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีโชคจากเพศตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะรู้จักคนคนนั้นหรือไม่รู้จักก็ได้ และให้คุณนั้นไปซื้อหาลอตเตอรี่ หรือไปเสี่ยงโชคกับคนที่คุณคุ้นเคยจะดีกว่า และที่สำคัญเลขเหล่านี้นะคะจะเป็นเลขที่คุณนั้นนะคะชื่นชอบเป็นพิเศษ และเป็นเลขที่คุณนั้นเสี่ยงงวดที่แล้วแต่อาจจะไม่ถูกค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีชมพูและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลขสี่ เลขเจ็ด และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญกับเด็ก คนสูงอายุ คนพิการ และคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นโชคจากเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เลขที่คุณนั้นเห็นบ่อยๆ และซื้อหาลอตเตอรี่ หรือซื้อหวยกับเพศหญิงจะดีค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีน้ำเงินและสีขาว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันพุธและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลขสาม เลขเก้า และเลขศูนย์ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญเปลี่ยนน้ำในห้องพระ การไหว้เจ้าที่ และการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากเลขเดิมๆเลขเก่าๆ เลขบอกต่อและอยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นซื้อหาลอตเตอรี่จากคนแปลกหน้าจะดีค่ะและที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณจะเสี่ยงเลขอะไรไม่อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นพูดบอกใคร มีโอกาสนะคะที่เลขนั้นจะเคลื่อนได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีม่วงและสีแดง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือวันอังคารและวันพฤหัส เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ดค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง หกโมงเย็นค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ให้คุณนั้นเน้นการทำบุญสวดมนต์และการนั่งสมาธิค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคเกี่ยวข้องกับเลขรหัสลับ รหัส เอ ที เอ็ม และวันเดือนปีเกิดรวมถึงอายุของคุณนะคะ นำมาเล่นได้ จะซื้อหาลอตเตอรี่กับผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ขัดใจค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีเขียวและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลขห้า เลขแปด และเลขศูนย์ค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กด้อยโอกาสค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคจากเลขที่คุณนั้นไม่ชอบ เลขที่คุณนะคะไม่ชอบที่จะเล่นและไม่เคยคิดว่าจะออก ให้เขียน ศูนย์ถึงเก้า ในกระดาษค่ะเลขไหนที่เราไม่ค่อยเล่นเอาเลขนั้นนะคะ วงไว้แล้วนำไปเล่นดู และที่สำคัญนะคะ ซื้อนะคะ หาลอตเตอรี่กับคนที่เราไม่ค่อยถูกชะตา เพราะคนที่คุณไม่ค่อยถูกชะตานี่แหละจะนำพาโชคลาภให้กับคุณ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลขสี่ เลขหก และเลขเก้าค่ะช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสี่ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ หากคุณท้อกับความไม่แน่นอนของชีวิต น้อยใจในโชคชะตา ไม่กล้าตัดสินใจ วางแผนการใช้ชีวิตไม่ได้ ให้อาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ เป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำ และเปิดเผยดวงชะตาชีวิตให้กับคุณ พร้อมเผยเคล็ดลับ การทำบุญเสริมดวงเฉพาะบุคคล สนใจเปิดดวงแบบเจาะลึกทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด แปด ไลน์ ไอ ดี แอส ไซ โฮโรฮิลเจน